วันนี้จะมาใช้ชีวิตกลางป่า นี่ น้ำแตง น้ำใสมากครับและเย็น
น้ำใสมาก
ใสมาก เย็น
แต่กลางๆนี่ค่อน
ลูกไม่ใส่รองเท้า มันมีก้อนหิน
แต่หินสูงๆทั้งนั้นเลยอะ
อ่า ใช่ หินขัดขี้ไคลเนี่ย
ไม่ใช่ ระวัง
ตรงนี้ไม่ค่อยมีหิน โอ้มีท่อนไม้ไปแล้วเลย ปุ๊กปิ๊ก เฮ้ยปลา ใช่ไหม
ใช่
อ่า มีร่องรอยของ นักท่องเที่ยว น่าจะทำอะไรกินกัน นะ เห็นไหม
นี่ปลา อุ้ยมันนวดนวดเท้าอะ
อ๋อ ตรงนี้รอยรถ
เรารถมาจอดตรงนี้
ไม่ ลงมาไม่ได้ ลงมาเดี๋ยวก็ติดนะครับลูก
นี่รอยรถเหรอ อุ้ย
รถไถ
เดี๋ยว
รอยรถไถ
มาได้
ตรงนี้น้ำลึกเนอะ ถ้ามันเป็นนี่ตรงนี้ลึกนะ เนี่ยโซนที่มันแรงๆนี่ลึก มันจะเชี่ยว อย่าลงนะ ลึกนะโมโซนนี้ลึกนะ โซนนี้ลึกนะ
ต้องฟังเสียงน้ำ
นี่ ขี้ช้างลอยไปครับ ขี้ช้างขี้ช้าง ให้มันเล่นไปอย่าไปนี่มันดิน้ำมันลึก โอ้ตรงนี้แรงไหลแรง ไหลแรงไม่ทำมันนะ ปล่อยมันเดินปล่อยมันเดิน
มีมีรางรถออฟโรดด้วย อ๋อ
ปล่อยมันเดิน
ให้อุ้มเหรอ
มันเดินตามให้มันเดินตามนะ เดินตามมา มา ไม่ต้องอุ้มมัน มาไปมา มันกลัวกะ ตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกนะ